ยินดีต้อนรับสู่ The Deep Dive ค่ะ วันนี้เราจะมาเจาะลึกอนาคตของประเทศไทยกัน มองไปข้างหน้าสักประมาณ 5-10 ปี ว่าเราจะอยู่ตรงไหนท่ามกลางการแข่งขันที่เข้มข้นมากๆ ระหว่างจีนกับสหรัฐ
ครับ เป็นเรื่องที่ต้องคุยกันจริงจังเลยครับ
แหล่งข้อมูลหลักของเราวันนี้มาจากบทความตอนจบของซีรีส์สายลมบูรพานะคะ ชื่อตอนว่าฉากทัศน์อนาคตความสัมพันธ์ไทยจีนสหรัฐ จากเพจทางใหม่เพื่อสังคมที่ดีงาม
บทความนี้เขาวาดภาพอนาคตไว้ 4 แบบที่น่าสนใจมากเลยครับ
ใช่ค่ะ วันนี้เราเลยจะมาสำรวจกันว่า 4 ฉากทัศน์ที่ว่าเนี่ยมันมีหน้าตาเป็นยังไง แล้วทางเลือกกับความเสี่ยงของไทยคืออะไรบ้าง
เป็นประเด็นที่ต้องจับตาดูอย่างใกล้ชิดเลยครับ เพราะการวางยุทธศาสตร์ของเราในวันนี้ มันคือการกำหนดอนาคตประเทศในทศวรรษหน้าโดยตรงเลยครับ
น่าสนใจมากค่ะ งั้นเรามาเริ่มที่ภาพที่ดีที่สุดที่บทความวาดไว้กันก่อนเลยดีกว่า ฉากทัศน์ที่หนึ่งสมดุลมั่นคง มันเป็นยังไงคะ
ครับ แนวคิดหลักก็คือไทยสามารถวางตัวเป็นรัฐแกนกลางของอาเซียนได้สำเร็จ
แกนกลางของอาเซียน
ใช่ครับ โดยที่เราบริหารความสัมพันธ์กับทั้งจีนและสหรัฐได้อย่างสมดุลมากๆ คือไม่เอนไปทางไหนเป็นพิเศษ
เพื่อที่จะได้ประโยชน์สูงสุดจากทั้งสองฝั่ง
ถูกต้องครับ ทั้งการลงทุนเทคโนโลยีจนเรากลายเป็นเหมือนศูนย์กลางของห่วงโซ่อุปทานแห่งใหม่ในภูมิภาคไปเลย
แต่เอาจริง ๆ การจะรักษาสมดุลแบบนั้นมันยากมากเลยนะคะ ในเมื่อทั้งสองขั้วอำนาจก็พยายามดึงเราเข้าข้างตัวเองตลอดเวลา
ยากมากครับ และนั่นคือเงื่อนไขสำคัญที่บทความพูดถึงเลย คือเราต้องมีภูมิคุ้มกันทางการเมืองที่เข้มแข็งพอที่จะยืนได้ด้วยตัวเอง
อืม
ต้องสามารถรับเทคโนโลยีจากจีน โดยที่สหรัฐไม่มองว่าเราเป็นภัยคุกคามจนคว่ำบาตรเรา
ขณะเดียวกันก็ต้องสร้างความมั่นคงในประเทศด้วย
ใช่ครับ เรื่องปากท้อง ราคาข้าว ปัญหาชายแดน ถ้าทำได้ทั้งหมดนี่ ภาพของ Hub อาเซียนก็ไม่ใช่ความฝันครับ
ฟังดูเป็นโจทย์ที่ท้าทายสุดๆ เลยค่ะ แล้วถ้าสมมุติว่าสมดุลที่ว่ามันพังลงล่ะคะ ถ้าเราถูกบีบให้ต้องเลือกข้าง ไปทางจีนก่อนเลย ไทยเอนจีนจะเกิดอะไรขึ้น
บทความให้คำจำกัดความไว้ว่า ได้เร็วแต่เสี่ยงยาวครับ
ได้เร็วแต่เสี่ยงยาว
ครับ คือเศรษฐกิจอาจจะพุ่งพรวดในระยะสั้นเลย จากการลงทุนมหาศาลของจีนในโครงการใหญ่ ๆ พวกเทคโนโลยี AI หรือ 6G
อ๋อ เงินจีนทะลักเข้ามา
ใช่ครับ แต่ในระยะยาวเราอาจต้องแลกกับการที่สหรัฐกับชาติตะวันตก ลดระดับความร่วมมือกับเราลง
ทั้งเรื่องความมั่นคงแล้วก็เทคโนโลยี
ถูกต้องครับ ซึ่งนั่นทำให้เราสูญเสียอำนาจต่อรองบนเวทีโลกไปเลย
แสดงว่าไม่ว่าจะเลือกทางไหนก็เหมือนต้องยอมเสียอะไรบางอย่างไปเสมอเลยนะคะ แล้วถ้ากลับกันล่ะคะ ไปทางสหรัฐเต็มตัวเลย
ผลลัพธ์ก็จะตรงข้ามกันเลยครับ บทความเรียกว่าช้าและเจ็บยาว
ช้าและเจ็บยาว
ครับ คือเราอาจจะเข้าร่วมกรอบความร่วมมือกับสหรัฐมากขึ้น อย่าง IPEF หรือ Quad
ทำให้เราเข้าถึงเทคโนโลยีฝั่งตะวันตกได้ง่ายขึ้น
ใช่ครับ แต่ก็ต้องแลกกับการสูญเสียตลาดจีนที่ใหญ่มากๆไป
โอ้โห อันนี้น่าจะกระทบหนักเลยนะคะ ทั้งท่องเที่ยวทั้งเกษตร
หนักมากครับ
ฟังแล้วอึดอัดเหมือนกันนะคะ เหมือนเดินอยู่บนเส้นด้ายเลย แต่ที่น่าจะเลวร้ายที่สุด คงเป็นฉากทัศนะสุดท้าย อาเซียนแตกขั้ว
นั่นคือฝันร้ายที่สุดเลยครับ เป็นสถานการณ์ที่ความขัดแย้งจีนสหรัฐมันลุกลามจนอาเซียนแตกเป็นสองค่าย
หมายถึงแต่ละประเทศต้องเลือกข้างชัดเจน
ใช่ครับ เช่นเวียดนามฟิลิปปินส์เลือกสหรัฐส่วนกัมพูชาลาวเลือกจีน พอเป็นแบบนั้นปุ๊บ ไทยซึ่งอยู่ตรงกลางจะถูกบีบให้เลือกทันทีไม่มีทางเลี่ยง
จุดยืนที่เป็นกลางของเราก็จะหายไปเลย
หายไปทันทีครับ ผลกระทบคือเศรษฐกิจอาจจะพังครืนลงมา และการเมืองในประเทศก็จะวุ่นวายไร้เสถียรภาพอย่างหนัก
พอเห็นภาพรวมทั้ง 4 ฉากทัศนะแล้ว น่ากังวลมากนะคะ แล้วบทความมีข้อเสนอแนะเชิงนโยบายบ้างไหมคะว่าเราควรจะทำยังไงดี
มีครับ และจุดที่น่าสนใจคือบทความไม่ได้บอกให้เราเป็นกลางแบบอยู่เฉยๆนะครับ แต่เสนอให้ใช้นโยบายหลายสมดุลหรือ multi balance
หลายสมดุล
ครับ คือต้องบริหารความสัมพันธ์เชิงรุกกับทุกฝ่ายเลย เพื่อสร้างประโยชน์ให้ไทยสูงสุด แล้วก็ต้องเร่งพัฒนาโครงการที่ทำให้เราเป็นศูนย์กลางจริง ๆ เช่น EV Logistics
แต่ก็ต้องกระจายความเสี่ยงไม่ใช่พึ่งจีนอย่างเดียว
ถูกต้องครับ และหัวใจสำคัญที่สุดคือ ผลประโยชน์ทั้งหมดต้องกระจายลงสู่ประชาชน เพื่อสร้างความมั่นคงจากข้างในประเทศเราเอง
ซึ่งความมั่นคงจากภายในนี่เองที่จะเป็นกรอบป้องกันแรงกดดันจากข้างนอกได้ดีที่สุด
ใช่เลยครับ สิ่งที่บทความนี้ชี้ให้เห็นชัดเจนมากคือ ความเป็นกลางไม่ใช่แค่การไม่เลือกข้าง แต่คือการบริหารความสัมพันธ์ที่ซับซ้อนและต้องใช้ความสามารถสูงมาก
ชัดเจนมากค่ะ ก่อนจะจบ Deep Dive ของเราวันนี้ มีคำถามทิ้งท้ายที่น่าสนใจนะคะ คือบทวิเคราะห์นี้จะเน้นการตัดสินใจจากมุมของภาครัฐเป็นหลัก
ครับ
แต่คำถามที่น่าคิดต่อก็คือ พลวัตจากภาคประชาชนและภาคเอกชน จะมีอิทธิพล หรือสามารถผลักดันให้รัฐบาลเลือกเดินในฉากทัศนะใดฉากทัศนะหนึ่งได้มากน้อยแค่ไหน
เป็นคำถามที่ทิ้งท้ายไว้ได้น่าสนใจมากจริง ๆ ครับสำหรับวันนี้ขอบคุณมากครับ
ยินดีค่ะ